สวัสดีค่ะเชิญนั่งค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะหนูกัญญาณัทใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะคุณครู
อยู่ม.6/1เนาะ
ค่ะ
โอเควันนี้มีปัญหาอะไรอ่ะครูแนะนำครูก่อนครูชื่อศิริลักษณ์นะคะเป็นครูห้องแนะแนวเราอาจจะเคยเจอกันตอนเรียนวิชาแนะแนวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็คือวันนี้หนูมีปัญหาอะไรอยากบอกครูไหมลูกแบบหนูมีปัญหาอะไรทุกข์ร้อนใจอยากปรึกษาครูมีไหมคะ
ค่ะก็มีอยู่เรื่องหนึ่งค่ะคุณครูคือว่าหนูอะค่ะก็มีแฟนคนหนึ่งค่ะเคยคบกันตั้งแต่สมัยหนูอะค่ะอยู่ตอนมต้นค่ะ
อืม
ทีนี้หนูก็คบกับพอดีเขาเป็นรุ่นพี่ด้วยอะค่ะเขาจบมหกไปตั้งนานแล้วทีนี้เหมือนว่าหนูก็คบกับเขาได้ประมาณ4
อืม
ปีอะค่ะแล้วแบบ มันก็เป็นความอดทนของเรามาตั้งนานแล้วอะค่ะกับแฟนคนนี้อย่างเงี้ยบางอย่างมันไม่เข้ากันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หนูก็เลยตัดสินใจบอกเลิกเขาไป แล้วเหมือนว่า
อืม
คือเขาก็มีโอกาสได้สนิทกับแม่หนูด้วยอะไรอย่างเงี้ยกับครอบครัวหนูแล้วครอบครัวหนูเขาก็รักหนูเอ้ยรักพี่คนนั้นมากอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าโอเคจ้ะ
แล้วก็แบบพอวันหนึ่งหนูเลิกกันอย่างเงี้ยเขาก็แบบ ไม่อยากให้หนูเลิกอยากให้หนูแบบคบกันไปเพื่อที่ในอนาคตอย่างเงี้ยเราจะได้แบบ เขาจะได้ดูแลหนูเพราะว่าเขาเองก็ตอนนี้เป็นตำรวจค่ะ
อ
ใช่แม่ก็เลยคิดว่ามันน่าจะมั่นคงในการในอนาคตอย่างเงี้ย
ืม
พอหนูจบไปหนูก็หางานทำเงี้ยแล้วเขาก็ดูแลหนูได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วทีนี้กลับเป็นว่าแม่เขาก็ไม่เข้าใจในหนูเลยว่าทำไมหนูถึงเลิกนู่นนี่นั่นทั้งๆที่หนูบอกสาเหตุทุกๆอย่างไปแล้วว่าหนูไม่โอเคตรงนี้พี่เขาทำอันนี้เขาทำร้ายหนูนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยค่ะแต่คือแม่ก็คืออยากให้หนูให้อภัยซึ่งจริงๆแล้วเรื่องแบบเนี้ยครูมันให้อภัยไม่ได้ถูกไหมคะ
อืม อืมใช่
ใช่หนูก็เลยคิดว่าการที่หนูแบบออกมาอย่างเงี้ยมันก็ดีที่สุดแล้วหนูได้เลือกแล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้ กลับเป็นว่าแม่ก็มาโกรธหนูไม่คุยทุกครั้งที่หนูกลับบ้านไปทุกๆเย็นอย่างเงี้ยค่ะหนูก็รู้สึกแบบ เหนื่อยที่จะต้องแบบพูดคำเดิมๆว่าแบบ แม่เลิกคุยกับเขาเถอะเขาไม่ได้ดีอย่างที่แม่คิดอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วหนูก็ไม่อยากให้แม่พูดถึงเขาอีกเงี้ยค่ะไม่ใช่ว่าหนูลืมไม่ได้นะคะแต่แค่แบบเขาไม่ได้ดีพอขนาดนั้นอย่างเงี้ยค่ะหนูรู้ตัวเองแต่ว่ากลับเป็นว่าเขาไปบ้านเราทำดีไม่กี่หนอย่างเงี้ยแม่เห็น
อืม
ค่ะครูทีนี้หนูก็เลยแบบ เครียดมากเลยค่ะเพราะเราเองก็ไม่อยากทะเลาะกับแม่ด้วยอะค่ะครู
โอเคก็คือปัญหาของหนูเนี่ยคือหนูอ่ะ มีแฟนแล้วหนูคือตอนเนี้ยหนูเลิกกับ แฟนคนนั้นแล้วแต่ว่าแม่หนูเนี่ยไม่อยากให้หนูเลิกถูกไหมก็คือแม่เห็นว่าเขาเนี่ยเออเป็นคนดีเขามีอาชีพที่มั่นคงในอนาคตเนี่ยเขาสามารถดูแลเราได้
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
เออถูกไหมคะพอทีนี้หนูเลิกกับเขาปุ๊บแม่หนูก็ มาโกรธหนูแต่หนูก็บอกความในใจของหนูไปแล้วว่าเออหนูรู้สึกยังไงที่หนูเลิกเนี่ยเพราะอะไรถูกไหมลูก
ค่ะ
อ่าทีนี้นะ ก็คือจริงๆแล้วปัญหาเนี้ย ก็คือว่าหนูอ่ะ ก็ทำตามใจตัวเองอะถูกแล้วลูก
ค่ะ
เวลาแม่เขาโกรธอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนก็นั่นแหละอย่างที่หนูบอกเหมือนอะแม่เขาอะเห็นไงว่าเออเขาอะเวลาเขามาเนี่ยมาที่บ้านเราเขาทำดีกับครอบครัวเราอะเนาะเออแม่เขาเห็นแต่ด้านนี้ของคนนี้ไงเขายังไม่เห็นด้านที่เขาเคยทำร้ายหนูหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่
แต่ถ้าหนูตัดสินใจแล้วอย่างเงี้ยว่าหนูจะเลิกจริงๆหนูจะตัดให้ขาดก็คือเราก็เลิกนั่นแหละ ทีเนี้ยแม่ครูเชื่อว่ายังไงวันหนึ่งเดี๋ยวแม่เขาก็ต้องเข้าใจเรานะคะเออ
ค่ะ
ทีนี้
ใช่หนูก็อยากเลยอยากแบบอยากให้แม่คุยกับหนูอย่างเงี้ยค่ะเพราะบางทีเขาโกรธอย่างเงี้ยเขาก็แบบไม่อยากจะคุยกับหนูเพราะว่าเขาจะมองว่าหนูอะไม่เชื่อฟังเขา
อืม
ประมาณนี้ค่ะครู
อืมถ้าเป็นแบบเนี้ยนะลูกคือแม่ไม่อยากพูดกับเราในฐานะที่เราเป็นลูกเนี่ยเออคือแม่ไม่อยากพูดกับเราอันนั้นคือเรื่องของแม่เขาแต่เราในฐานะที่เราเป็นลูกเราก็ พูดกับแม่ของเราปกตินั่นแหละเออถามว่าลูกแบบ ลูกทุกคนอะเนาะกับพ่อกับแม่อย่างเงี้ยคือเขาก็มีแบบทะเลาะกันไม่พูดกันอะไรอย่างเงี้ยเออมันเป็นเรื่องปกติของคนในครอบครัวเนาะ
ค่ะ
เออแม่เขาก็รักเราแต่ทีเนี้ยอันเนี้ยมันเป็น อย่างเรื่องในอนาคตที่แม่เขาว่าเขาสามารถดูแลเราได้เขามีอาชีพที่มั่นคงก็จริงแต่ เหมือนเราเคยอยู่กับเขามาแล้วอย่างเงี้ยเคยใช้ชีวิตกับเขามากกว่า ที่ เออเขามาตัวแฟนหนูอะมาอยู่กับแม่ใช่ไหมมาอยู่กับแม่เออเราอะเคยอยู่กับเขามามากกว่าแม่คือเราอาจจะรู้ว่า เออหนูแบบหนูสามารถคิดเองได้เองอะไรได้เองว่าเออ เนี่ยเรามองออกแล้วว่าเออถ้าเขาแบบเนี้ยในอนาคตเนี่ยเราจะอยู่กับเขาได้ไหมซึ่งหนูก็เลือกแล้วว่าเออ เราไม่สามารถอยู่กับเขาได้ใช่ไหมลูกทีเนี้ย
ใช่
เออในเรื่องของปัญหาหนูระหว่างหนูกับแม่เนี่ยก็คือครูอยากบอกว่าให้หนูอะ ให้หนูอะเออ ก็พูดกับแม่นี่แหละพูดกับแม่ไปตรงๆอันเนี้ยถูกแล้วนะคะแต่ทีนี้พอแม่ไม่พูดกับเราเนี่ยเราเป็นลูกยังไงเราก็ต้องพูดกับแม่คือพยายามพูดไปเถอะเดี๋ยววันหนึ่งแม่เขาก็จะ รับฟังแล้วก็ ปล่อยเราไปเองนะคะในวันที่แบบเราโตขึ้นอันนี้หนูแบบม.6 ไงแม่เขาอยากจะว่าเรายังเด็กอยู่เรายังไม่มีแบบการคิดที่ดีอย่างเงี้ยแล้วแม่เขาก็เลยมาช่วยเราคิดแต่คือเราถือว่าเราคิดดีแล้วนะคะ ทีนี้หนู ก็ลองไปเนี่ยทำตามที่ครูแนะนำดูนะลูกว่ามันเป็นยังไงมันดีขึ้นไหมหรือว่ามันยังไม่ดีขึ้นถ้ามันยังไม่ดีขึ้นเดี๋ยวหนูก็เราก็กลับมาปรึกษากันใหม่เนาะว่าเราจะทำยังไงกันต่อ ทีนี้หนูมีอะไรจะปรึกษาครูอีกไหมลูก
ไม่มีแล้วค่ะครู
สบายใจขึ้นไหมคะ
สบายใจค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวถ้าหนูไปลองทำแล้วมันไม่ดีขึ้นหรือว่ามันเป็นยังไงหนูก็กลับมาปรึกษาครูใหม่ก็ได้เนาะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะสวัสดี
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ